สบายใจ มึงฟังดูตัวเองพูดดิไปยืนส่องกระจกแล้วพูดให้ตัวเองฟังหน่อย เป็นว่ากูว่าถ้าวันหนึ่งมึงฉลาดขึ้นมามึงจะรับตัวเองไม่ได้หรอกกูบอกให้เหมือนกูเนี่ยกูก็รับตัวเองไม่ได้ ในวันหนึ่งที่กูฉลาดขึ้นมาแล้วเนี่ย จากความโง่ที่เคยงมงายไร้สาระงงงวยอยู่ในของพวกนี้แล้วคิดว่ามันมีจริง หมอดูทักอะไรหน่อยดีหน่อยอู้ยแม่นจังเลยอาจารย์ขนลุกขนลุกอุ้ยขนลุกปวดขี้เหรอ
ได้แล้วใช่ไหม
ไปขี้สิขนลุกอ่ะ
ไม่ใช่พี่หมายถึงโทรศัพท์พี่เสร็จแล้วใช่ไหม
อยากขึ้นใหม่มึงจะขึ้นมาทำอะไรล่ะ ขึ้นมาเพื่อ พอเวลากูพูดความจริงก็รับไม่ได้ มันเป็นความจริงเท่านั้นทำไมมึงรับไม่ได้กูถามแค่นี้ทำไมถึงรับไม่ได้ในเมื่อมันจริง ถ้ามันไม่จริงสิกูว่ากันไปอย่างนี้มันจริงไงมึงรับให้ได้แล้วกันนะ รับไม่ได้ก็อย่าถาม ลูกหนี้ไม่ใช่หนี้ทำไงดีครับทวงแล้วทวงอีกมึงก็ให้หมอดูทำให้สิหมอดูที่มึงถามกันเมื่อกี้เนี่ย มึงลองให้มันทำดู ถ้าหมอดูร่างทรงมันสามารถช่วยมึงได้นะ ในการทวงหนี้ทวงสินนะป่านนี้ลง ธนาคารต่างๆไม่มีหนี้เสียจากที่เวลาพวกมึงมีปัญหาบัตรเครดิตนี้บ้านหนี้รถอ่ะ มันทวงป่านนี้มันทวงได้กันหมดแล้วกูบอกให้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามึงไปดูหนี้เสียแต่ละธนาคารมีเท่าไหร่ไปหาดูเลยนะ บ้านโดนยึดกี่หลัง บัตรเครดิตเป็นหนี้เสียอยู่กี่ใบในประเทศไทยเนี่ยมึงไปหาดู ถ้ามันสามารถทวงหนี้ทวงสินได้จริงสามารถแก้ไขได้จริงอ่ะกูถามหน่อยมันจะมีเหรอ มึงไปดูเจ้าหนี้รายวันนะแต่ละวันแต่ละวันน่ะถ้ามันสามารถทำพิธีอย่างนี้ได้มันจะมีคนใส่หมวกกันน็อกขับบิ๊กไบค์ขี่ผู้ชายสองคนแล้วมันไปตามทวงมึงจะหน้าบ้านเหรอ มันจะจ้างคนประเภทนั้นไปทำอะไรอ่ะถ้ามึงจ่ายหนี้ตรงเวลามันจะมีคนจะตามเก็บตามทวงทำไม มันจะมีแผนกทวงหนี้เพื่ออะไร มันก็แค่ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำพิธีตามที่มันจะสามารถเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ได้ กูอยากรู้นะไปทำยังไงได้ ไปดูให้หน่อยไปทำให้หน่อยไปถ้าทำได้อะนะ องค์กรระดับสูงสุดของประเทศเนี่ยคือรัฐบาลยังเป็นหนี้อยู่เลยมึงดูหนี้ครัวเรือนตัวเองก่อนทุกวันนี้เท่าไหร่ถ้ามึงบอกว่าหมอดูร่างทรงสามารถทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้มันหมดหนี้หมดสินหมดเนื้อมีเนื้อมีตัวมีประสบความสำเร็จได้นะกูถามแค่นี้ ประเทศไทยต้องไม่เป็นหนี้นะมึงต้องไม่ไปเป็นหนี้ใครมึงต้องไม่ไปกู้หนี้ยืมสินใครแต่กูเห็นทุกวันนี้มึงไปหาแหกตาดูหนี้ครัวเรือนทุกวันนี้เท่าไหร่ ไปดูเอานะ ทำยังไงจะเลิกซื้อของใน TikTok ลบแอปทิ้งสิจ๊ะ มึงมีแอปอยู่อ่ะมึงก็ลบทิ้งสิแค่มึงลบทิ้งมึงก็ซื้อไม่ได้แล้วอ่ะก็มึงมีแอปอยู่มันก็ซื้อได้อ่ะวิธีการคือมึงไม่ต้องมีแอปไงลบทิ้ง หรือไม่งั้นมึงก็ไม่ต้องมีบัญชีธนาคารเอาไม่มีบัญชีธนาคารเก็บเงินปลายทางอีกสรรหาเอาจนได้เหมือนกัน ตัดบัญชีไม่ได้กูก็สั่งปลายทางจะเอาเงินสดจ่ายมึงก็ไม่ต้องมีเงินสดติดตัวมึงจะได้ไม่สั่ง เฮ้ยลงทะเบียนปฏิบัติธรรมไม่ต้องลงทะเบียนแล้วพอแล้วมันเต็มแล้ว ไม่ต้องมากันแล้วพอ เอาออก ปิดรับแล้วนะไม่ต้องมากันนะใครไม่ได้ลงทะเบียนมาไม่ต้องสารแนมานะกูรับไม่ไหวแล้วเยอะ กูไม่มีที่ให้นั่ง กูไม่มีข้าวให้แดกแล้วกูหมดเนื้อหมดตัวแล้วทุกวันเนี้ย เลี้ยงคนเดือนละ 3,000 4,000 คน 5,000 คนเนี่ยกูเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะ แล้วแต่ละคนแต่ละคนแดกอย่างนั้นนาน แดกไม่บรรยะบรรยังแดกแล้วแดกอีก9 โมง 10 โมงกูนั่งบรรยายทำยังไม่เลิกแดกเลย ในระหว่างตอนยังไม่เที่ยง 11 โมงมันลุกไปแดกก่อนแล้วอย่างเงี้ยกูยังบรรยายไม่เสร็จด้วยซ้ำมันลงไปแดกมีคนฟ้องกูนะว่าลงไปกินข้าวตั้งแต่ยังไม่เที่ยง ไปตักข้าวไปตักอาหารแดกก่อนเพื่อนแล้ว
ผม
สันดานนะมึงดูเอานะแดกทั้งวันเป็นยัตนานกูจะเอาที่ไหนมาเลี้ยงนักหนา กูเห็นบางคนนะหลายคนมากลุกออกไปกินข้าวก่อนเนี่ย มันเห็นแก่ตัวอะไรได้ขนาดนั้นเวลามีตอนเที่ยงก็มีเอื้อเฟื้อต่อกันหน่อย บ่ายยังลงไปแดกอยู่เลยกูงงมากเลย มันเป็นอะไรกันมึงควบคุมความหิวตัวเองกันไม่ได้เหรอ ปากมันชัดๆขนาดนั้นเลยมันต้องกินตลอดเวลามันจุกจิกอะไรขนาดนั้น มันไม่คิดจะฝึกอบรมตัวเองกันบ้างเลยหรือไง ไม่รู้จักกินให้มันเป็นเวลา
เห็นเขาบอกอะไรนะที่หมอเสงเขาบอกอะไรนะที่คุณปุ๊กเขาบอกอะไรนะพอกินข้าวต้มเสร็จใช่ป่ะแล้วก็ไปเดินวนให้ย่อยนะแล้วก็กลับไปนี่โคตรนาน เขารู้ได้ไงวะ สุดยอด
สรรหาแต่ละคนแต่ละคน เดินวนอยู่นั่นนะมึงก็ไม่ออกจากโรงครัวเขาสักทีนะเดินวนกูเห็นบางคนเดินวนอยู่นั่นเดินซ้ายเดินขวาเดินหยิบนั่นมากินกินเสร็จกินเสร็จนั่งเสร็จย่อยเสร็จกลับไปเดินตักมาแดกใหม่อีกแล้ว กูเห็นนะบางคนเดินขึ้นเดินลงตึกนะเพื่อให้ย่อยแล้วกลับมาแดกใหม่ก็มีนะกูจะบอกให้ สันดานมากอะเนี่ยมึงดูเอาละกันไม่บรรยะบรรยังในการแดกมันจะแดกอะไรขนาดนั้น อย่าใช้คำว่าแดกเลยใช้คำว่ายัดหาเถอะกูว่านะ มันจะยัดอะไรได้ขนาดนั้นมันเอาที่ไหนไปเก็บกันกูว่าบางคนมีไปล้วงคอเพราะอยากแดกทุกอย่างให้ครบถ้วนล้วงคอแล้วกลับมาแดกใหม่กูว่า มันหนักในพวกนี้อาการมันหนักเหลือเกิน วุ่นวายไปหมด
มันมีป้ายข้างหน้า
วันๆกูต้องมาเจออะไรบ้างเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละวันเฮ้ยต้องลงข้างนี้ดิ
ต้องลงข้างเดี๋ยว
เฮ้ยข้างนั้นมันมีรถ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
นี่ข้างนี้
แป๊บนึงอาจารย์ฝั่งนี้ก็ได้ครับว่างแล้วรถว่างเดี๋ยวดูดีๆดูดีๆดูดีๆโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าขอบคุณมากอนุโมทนาจ้า เดินทางดีๆนะ
หนีบได้ไหม เอานี่มานี่มาก่อนนี่มาก่อนนะ
ขับรถดีมากเบียร์
ใช่
ดี
นี่นะ
นะ
อยากบวชแต่กลัวจำบทสวดไม่ได้ไม่ต้องบวชจ้าถ้ามึงไม่มีปัญญาท่องบทสวดไม่ต้องสวดไม่ต้องไปบวช มึงจะบวชยังไม่มีปัญญาท่องบทสวดเลยมึงไม่มีความเพียรพยายามมึงจะไปบวชทำหอกอะไรความเพียรไม่มีนอนอยู่บ้านนุ่นนะกาวหาม พัดลมตัวหนึ่งเปิดเป่า แม่ อยากบวชแต่กลัวท่องไม่ได้มึงท่องหรือยังมึงยังไม่ท่องด้วยซ้ำ มึงบอกกลัวแล้ว ยังไม่ได้อ้าปากท่องสักคำ ปฏิบัติพวกนี้นั่งตามลำดับหรือนั่งตรงไหนก็ได้นั่งตรงไหนก็ได้จ้านั่งเลยเลือกเอาเลยแต่จำเลขที่นั่งตัวเองว่ามันมีเขาแอดมินเขาปักเขาจะมีเลขที่ตามเบาะไว้ให้จำเลขที่ตัวเองเวลากลับมานั่งจะได้นั่งที่เดิมอย่าไปแย่งที่ชาวบ้านเขา ปล่อยวางไม่ได้ทำไงดีคะก็ให้มันทับชีวิตมึงตายไป ปล่อยวางไม่ได้ก็เอาภาระหนี้สินมึงเอาภาระความทุกข์ใจมึงน่ะทับถมมึงให้มึงตายไปซะ ในเมื่อปล่อยวางไม่ได้ไง กูสอนให้ปล่อยวางแต่ไม่ยอมปล่อยวางสอนให้มีสติไม่อยากฝึกให้มีสติ กูสอนอะไรขวางทุกอย่างขัดทุกอย่าง ลงตรงไหนอย่าลืมบอกเด้อ อ๋ออยู่ไม่เนี่ยไอ้น้องเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวกลับ
ตีอ่ะ
เออตี
นิมิตใหม่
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 ซอย78
78 นิมิตใหม่ 78ครับ
ซอย 78
มันไม่ผ่านนะครับต้องอ้อมไปในทาง
อ้อมไปไกลไหม เรากลับทางนิมิตใหม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ครับแต่ว่าส่งพี่เพชรเดี๋ยวต้องวนกลับมาแต่คืนน่าจะได้อยู่ครับ
ไกลไหม
ก็ไกลอยู่นะ
มากเหรอ
มันก็ไม่มากเท่าไหร่ครับ
ไม่มากเท่าไหร่ไป
ได้ครับ
พวกเราจะยิงตรงกลับบ้านได้เลย
ได้ครับได้ครับ
ทำยังไงกับคนที่ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นคะอาจารย์มึงก็ไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็น มีคนยืมเงินทำไงดีคะ ก็ถ้ามึงเหลือเงินเยอะมึงก็ให้เขายืมไปสิ ถ้ามึงสามารถทำใจได้เวลาที่เขาไม่คืนมึงอะนะมึงให้มันยืมถ้ามึงทำใจไม่ได้ก็ไม่ต้องให้ยืม
ใ
เฮ้ยลงทะเบียนปีใหม่มันสามารถลงลิงก์ได้ยังอ่ะ ต้องกลับไปทำที่บ้านใช่ไหม
ไม่ ต้องรับแม่
อ่าเดี๋ยวต้องไปกลับไปทำที่บ้านครับทำเป็น
โอเค
list เมนูครับอาจารย์
โอเค ก็แค่เอาเลขบัญชีออกใช่ไหมแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปแทนโอเค
ใช่ใช่ครับเอาของวัด
ลงทะเบียนปีใหม่โอเค
พระบาทออกใช่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอลงทะเบียนเดี๋ยววันนี้ก็ทำให้อาจารย์เราจะกลับไปทำไหวไหมเนี่ย list เมนูโอเค
ไหวครับอาจารย์
อยู่ เดี๋ยวส่งพี่เพชรแล้วก็ส่งน้องอีกคนหนึ่งแล้วก็ไปส่งอาจารย์แล้วก็กลับบ้าน โอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับ อย่าไปหากินเหล้าล่ะ ไม่เคย
เคยกินเหล้าอยู่เหรอ
คืน ไม่เก็ต
เออว่า
เขาว่าคืนนี้อ่ะตอนแรกผมว่ามันจะนอนโรงแรมไง
เออ
แล้วเสร็จพอดีต้องรับแม่มาพรุ่งนี้ เขาก็เลยไปหานอนโรงแรมของเขาเลยไม่นั่งกินเหล้ากับเพื่อนมา
เอา
ถ้าเพื่อนอกหักถ้าเราอกหักเราต้องบอกเพื่อนว่าอะไรคะ กูโง่ ต่อเขาเนี่ยมึงกูโง่ต่อไปนี้สั้นๆเราอกหักต้องบอกเพื่อนว่ายังไงมึงกูโง่ เขาทิ้งกูไปแล้วกูโง่เองเนี่ยมึงหัดยอมรับไม่ใช่ว่ามึงมันทิ้งกูไปแล้วมันชั่วมากมันเลวมากไม่ใช่จ้ามึงโง่ ง่ายๆแค่เลยมึงอกหักเพราะมึงโง่ มึงไปรักคนที่เขาไม่รักมึง หรือมึงไปรักคนที่เขาสัมสอนนอกใจเก่ง มึงโง่ มึงกูโง่ ด่ากูที่ พวกมึงอะต้องเจอกูกูจะบอกให้ ไม่งั้นถ้าไม่ใช่กูมึงเอากูมึงเอาไม่อยู่หรอกเพื่อนมึงก็เอาไม่อยู่ คนที่จะด่าแล้วได้แสบเผ็ดที่สุดแล้วมึงจะสำนึกตัวเร็วที่สุดต้องกูด่าเท่านั้นคนอื่นด่าไม่ได้ ต้องกู งูเห่ามีพิษไหมคะมึงก็ลองให้มันฉกมึงดูสิ เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามันมีหรือไม่มี ถ้าคนเป็นแม่ทำบุญแล้วอุทิศให้ลูกลูกจะได้บุญไหมคะ ลูกตายหรือยังล่ะถ้ายังไม่ตายก็ยังไม่ได้อะนะ อาจารย์ไม่หลุดไม่หลุดเหรอ
พูดพิมพ์กันเยอะไหมล่ะครับ
ฮะ
พิมพ์กันเยอะไหมล่ะครับ
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าคนเดียวครับ
เห็นมีอันหนึ่งแต่ว่าไม่รู้มันกำลังมาหรือเปล่า
ปกติ
อ๋อปกตินะโอเค
มันปั่นครับ
เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นนี่มันมีคนขอขึ้นไมค์มาไง มันจะ PK มันกลัวไมค์หลุดเหมือนเมื่อก่อนนี้ไง โอเคปกติ สาธุเจ้าสาธุ อยากขอเงินสามีมาใช้ขอยังไงดีคะ ทำงานจ้า มึงเชื่อกูเถอะหาแดกเองเถอะ เสียเวลา ไอ้คนชื่อ F เนี่ยมึงจะพิมพ์มาหามึงจะขอกูมาเพื่ออะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวกูตีกระบาลก็ให้ ไม่ต้องสารแนมา PK กับกูกูไม่รับใครขึ้น PK ถ้ามึงเป็นใครจะมา PK กับกูเนี่ย ฮะ มึงมีคุณประโยชน์อะไรต่อชาติบ้านเมืองศาสนาพระมหากษัตริย์บ้างเนี่ยไหนมึงตอบกูสิ มึงมีประโยชน์อะไรกับใครไหมใครรู้จักมึงบ้างจะมา PK กับกูเนี่ย สรรหาขอมาอยู่ได้ มึงเป็นใครไม่มีใครรู้จักมึงมึงจะมีประโยชน์อะไรกับคน ต้องขอเลิกขอเดี๋ยวกูบล็อกมึงนะ ขอมาอยู่ได้ ถ้าเจอสิ่งลี้ลับเราควรบอกเขาว่าอะไรดีคะ สิ่งลี้ลับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าลี้ลับ มึงเจอยังไงก่อน มันลี้ลับนะมึงเจอยังไงไม่ต้องบอกอะไรเพราะมันลี้ลับปล่อยให้มันลี้ลับต่อไปมึงไม่ต้องไปบอกอะไรเขาคำถามคือมึงจะคุยกับเขายังไง มึงสื่อสารยังไงอ่ะโทรคุยกันเจอหน้ากันแล้วคุยกันหรือยังไงอ้าวก็ได้มึงบอกว่าลี้ลับลี้ลับแล้วมึงคุยกับเขายังไงอ่ะ คุยได้เหรอ มึงเข้าขั้นแล้วนะกูบอกให้เตรียมตัวรักษาได้แล้วนะ เตรียมตัวเข้าโรงพยาบาล เตรียมตัวพบแพทย์นะกูบอกให้หมอไปไหนเนี่ยหาหมอให้กูหน่อยซิหมอ หลังๆวันนี้หมอเริ่มไม่ทำงานอีกแล้วนะ หมอนี่มาไปไปนะกูว่าช่วงนี้หมอซาลงไปเยอะนะอาชีพหมอเนี่ย กูว่าซาลงไปเยอะมากเมื่อก่อนกูเห็นเกิดการเดือดดาลทุกวันนี้หมอหมดมุกก็เหรอ เจอสิ่งลี้ลับจะบอกเขายังไงดีกูมหัศจรรย์มากทำไมต้องบอกอะไรมึงทางเงียบๆไว้เฉยๆไว้มึงไม่ต้องไปสนใจ มันเห็นได้เป็นเรื่องปกติ หมอมาแล้ว ทำงานน่ะพวกมึงอ่ะ หายหัวกระบาลกันเก่งเหลือเกินเวลาไม่ได้ต้องการอ่ะมากันนัก เวลากูต้องการเนี่ยไม่อยากจะโผล่หัวมาหรอกต้องให้ด่า อ๋อม่านมันแหวกอยู่หน่อยนึง โอเค คนเขาเห็นผีเขาบอกว่าเป็นพิเศษจริงเหรอคะใช่จ้าปัญญาอ่อนเป็นพิเศษจ้า ขอการเลิกคิดเรื่องการถูกนินทาหน่อยครับ เลิกคิดเรื่องการถูกนินทาหมายความว่าอะไรวะเลิกคิดเรื่องการถูกนินทาอ๋อหมายถึงว่ามึงโดนนินทาแล้วมึงก็เลิกคิดเรื่องนี้ไม่ได้อย่างนี้เหรอวิธีการเลิกคิดคือไม่ต้องคิด แค่นั้นทิ้งความคิด คือเวลาเนี้ยจริงๆกูไม่ควรไลฟ์สดนะเนี่ยกูควรอ่านหนังสือ เอาจริง ไม่งั้นหนังสือกูไม่จบสักทีเนี่ยไม่ได้พิมพ์ มีคนเหมือนอาจารย์เยอะเลยค่ะคนเหมือนกูเนี่ยนะเยอะเหรอ คนอย่างกูมีคนเดียวก็พอแล้วมันไม่ต้องมีหลายคนหรอกคนที่ด่าแบบนี้นะแต่คนถอนธรรมะอย่างกูควรมีเยอะๆนะแต่คนด่าฉ่ำอย่างกูควรมีคนเดียว มึงดูนะขนาดมีกูคนเดียวเนี่ยคนยังออกมาด่ากูขนาดนี้ยังกระเทือนขนาดนี้ถ้ามีมากขนาดนี้มึงว่าไม่พังทั้งประเทศเหรอ ว่าชิบหายเดือดร้อนกันหมดทั้งประเทศนะ เอาคนอย่างกูคนเดียวพอที่กูด่านะแต่เวลาสอนธรรมะเนี่ยช่วยกรุณามีกันเยอะๆ เลขอาจารย์อั้นนะเจ้ามือเริ่มติดตามกูแล้ว เลขอั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้เจ้ามือไม่รู้จักกูเนี่ยตอนหลังเริ่มเป็น FC กูแล้วเนี่ย เริ่มอั้น กูว่าตามติดชีวิตกูแล้วมั้งเนี่ยเลขอะไรที่กูพูดนี่กูว่า อีพวกเจ้ามือนี่เตรียมอั้นเลขแล้ว กลัวไม่รู้เลขไหนจะออกไม่ออกนะ วันนี้อาจารย์เจอหมอบีไม่ได้คุยอะไรกันเลย ไม่มีเวลาคุยคนมันมากเกิน ขออภัยวันนี้คนที่ไปเจออาจารย์ที่เซ็นทรัลพระราม2เนี่ยนะขอโทษจริงๆมันไม่มีที่ให้ถ่ายรูปอาจารย์พยายามให้แอดมินหาแล้วแต่เขาไม่ให้ถ่ายรูปมันเยอะเกินไปเขาไม่มีสถานที่ในการถ่ายได้เลย ต้องขอโทษจริงๆมันไม่มีที่ถ่ายอย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าอาฆาตพยาบาทมาดร้ายอย่าหาว่ากูหยิ่งยโสโอหังเลย มันไม่มีที่ให้ถ่ายจริงๆกูพยายามเต็มที่แล้ว กูพยายามสุดๆแล้ว เขาก็กันกูออกมาเพราะว่าคนมันมากกูขอโทษจริงๆ กูอยากให้ถ่ายทุกคนแล้ววันนี้กูขึ้นรถมากูรู้สึกผิดมาก กูอยากให้ถ่ายทุกคนกูอยากให้พวกมึงถ่ายกูอยากยืนให้มึงถ่ายเลยแต่มันถ่ายไม่ได้ เขาไม่ให้ถ่ายพื้นที่มันเต็มมันขวางลูกค้ามันชิดขอบชิดทางไปหมด เขากัน
ขนาดขอลงมาถ่ายข้างล่างเขาไม่ให้เลยครับ
ใช่ขอลงมาถ่ายข้างล่างตรงโรงจอดรถเขายังไม่ให้เลย ขอแล้วไม่ใช่ไม่ขอนะขอหมดแล้ว
ครับ
กูเนี่ยจะลงไปเนี่ย เขายังไม่ให้กูลงเลยเพราะว่าคนมันแน่นเจ้าหน้าที่มาขอกูถ่ายรูปข้างล่างเนี่ยพอเวลากูให้ถ่ายเจ้าหน้าที่ถ่ายทีนี้ก็แห่กันเข้ามาลุมกูเจ้าหน้าที่กันออกไปอีกตัวเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยสรุปไม่มีใครได้ถ่ายเลย มันเยอะเกินไปมันมากมายมหาศาลมันล้นหลามวันนี้ห้างแตกของจริงกูจะบอกให้แตกยิ่งกว่า Terminal 21 ที่โคราชวันนั้นอีกกูว่าวันนั้นโคราชเยอะแล้วนะวันนี้เยอะกว่า ล้นหลามมากมาลางมาเลืองไปหมด กูขอโทษกูบอกเลยกูขอโทษกูขอโทษแล้วกูขอโทษอีกกูขอโทษจริงๆที่กูถ่ายรูปกับพวกมึงไม่ได้กูเข้าใจว่าหลายคนอยากถ่ายรูป
ปิดซอย
เข้าใจกูอยากให้ถ่าย
อันนี้บ้านใคร
ปิดซอย
มาก
อันนี้บ้านใคร
กูพูดจริงๆกูสงสารกูพูดกับลูกศิษย์ในรถว่า
บ้านพี่อะ
บ้านพี่เหรอ
กูควรลงไปถ่ายรูปดีไหมกูทำใจไม่ได้เลยกูรู้สึกไม่ดีเลยที่ไม่ได้ถ่ายรูป
อีกซอยหนึ่ง
ไม่ใช่ว่ากูอยากถ่ายรูปนะแต่กูสงสารพวกมึงที่มารอ ตั้งนาน มารออยากถ่ายรูปกูเข้าใจ
อันนี้แถวบ้านพี่เหรอ
ใช่
เอาไว้โอกาสหน้าถ้าที่ไหนมันมีที่ที่
เข้า ไปซอย
ให้ถ่ายรูปได้กูก็จะถ่ายอย่างเมื่อวานกูไปวัดสวนแก้วมากูก็อยู่ถ่ายจนคนหมด ยืนนานแค่ไหนกูก็ยืนได้ถ้ามีที่ให้กูถ่ายแต่วันนี้เขาไม่มีที่ให้ถ่าย ขนาดกับหมอบีเองวันนี้กูยังแทบจะไม่มีเวลาถ่ายรูปกับเขาเลย เขากันกูออกแล้วกูบอกกูขอถ่ายรูปกับหมอบีก่อนกูต้องหันมาหาเขาว่าหมอบีถ่ายรูปกับอาจารย์หน่อย กูต้องไปขอหมอบีถ่ายอ่ะ
บ้านพี่ซอยไหน
เพราะนานๆทีกูอยากจะเจอกูอยากจะเจอเขามานานมากแล้ววันนี้กูได้เจอแล้วหมอบีเป็นคนน่ารักกูบอกเลย
ซอย
กูเห็นแวบแรกกูเห็นเลยหมอบีเป็นคนน่ารักเป็นคนถ่อมใจ เป็นคนไม่มีอัตตาตัวตน เป็นคนสามารถทิ้งได้วางได้ เก่งหมอบีเนี่ย เก่งมากกูบอกเลย
ได้มานานแล้ว
อ๋อนึกออกแล้ว
พวกมึงเนี่ยยังเจอหมอบีได้มากกว่ากูอีกกูเนี่ยขนาดเขาเชิญกูมาในงานกูยังไม่มีโอกาสได้คุยกับหมอบีเลยมีอยู่ไม่กี่คำอ่ะที่คุยกับกูอ่ะ
ซอยแรกๆเลยครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งจังหวะแรกคือกูไปกราบพระอาจารย์ชยสาโรตอนจะขึ้นรถแล้วหมอบีหันจังหวะหันมาเจอกูพอดีก็คว้าแขนกูเข้าไปกราบพระอาจารย์และให้คนช่วยกันคนออกให้กูเข้าไปกราบพระอาจารย์ท่าน ถวายเงินสดไป 50,000 บาท พระอาจารย์ชยสาโร พระจันชรน่ะลูกศิษย์หลวงพ่ออาจารย์สุภัทโทกูเห็นท่านบนรถแต่แวบเดียวเอง คนกำลังลุมล้อมเลยเขาเห็นกูหมอบีก็รีบคว้าแขนกูว่าเข้ามากราบพระอาจารย์หมอบีก็ใจดีกับกูมากรีบคว้าแขนกูก็เลยเงินสดก็ยังไม่ได้แอดมินก็วิ่งไปกดเงินสดหอบแหกมาความดันจะแดกตายนะดีไม่ตายคาห้าง เกือบตายแล้วกูไม่มีคนจะพากูไปไหนมาไหนแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ย กูเกือบไปวิ่งเงินให้ไปกดเงินมา50,000จะมาถวายท่านแต่ในมือกูเนี่ยมีใบปวารณาแล้วมีใบอนุโมทนาบัตรแล้วกูก็ยื่นใบอนุโมทนาบัตรไปก่อนเดี๋ยวเงินโอนตามไปทีหลังให้ไวยาวัจกร
ไม่มีใครอยู่
เขา